ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ <laughs> นะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมนะในส่วนคลิปนี้นะครับผมนะวันนี้เลยสดๆร้อนๆเลยนะครับพี่ก็จะมารับของฟรียกเซิร์ฟรับฟรีทุกชิ้นในปกตามที่พี่ขึ้นปกเลยตรงปก 100% นะครับผมรับฟรียกเซิร์ฟรับฟรีทุกชิ้นนะครับ คลิปนี้เป็นกิจกรรมสายฟรีโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าสายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นสกินปืนถาวรนะครับตัวละครถาวรนะครับมีทั้งหมวก ฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับผมโอ้โหเยอะจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีผึกชิดตั้นกันด้วยนะครับมาจะรับยังไงรับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับในส่วนของฟรีในคลิปนี้นะครับก็ก่อนจะไปดูกันนะครับพี่ขอคนละ1ไลค์1กดติดตาม1แชร์ก่อนนะครับถ้าครบ 1,000 ไลค์คลิปนี้พี่แจกบัตร Garena 3ใบฟรีๆเลยใต้คลิปปักหมุดไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกฟรีๆเลยนะครับมาโอเคเราไปดูของฟรีอย่างแรกกันเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูกันเลยไปทัวร์กันเลยนะครับว่ามีอะไรฟรีบ้างในส่วนสกินปืนมีอะไรฟรีมีอะไรถาวรบ้างนะครับมา อย่างแรกให้เรากดไปที่หน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับก็จะมีในส่วนกิจกรรมตัวนี้ นี่นะครับเป็นกิจกรรม เมษามันศาสตร์เดย์นั่นเองนะครับโอ้โหแจกหนักกว่าช้างทั้ง7โบย่าเด็ด เช็ดเซ็ต <laughs> อะไร เอาใหม่แจกหนักกว่าช้างทั้ง7นะครับโบย่าเด็ดเซ็ต7จระเข้นั่นเองโอ้โห ชื่อโคตรสุดนะครับนะบอกเลยว่าชื่อโคตรสุดนะครับเรามาดูของฟรีในส่วนแรกนะครับของฟรีในส่วนแรกก็คือนี่ครับผมนี่เป็นชุดตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับว่าเป็นชุดแบบไหนนะครับผมนะเป็นชุดนี้เลยนะครับมีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับเป็นแบบว่าธีมนะครับผมเป็นธีมฤดูร้อนนั่นเองนะครับซัมเมอร์เมษายนนั่นเองนะครับเตรียมเล่นสงกรานต์นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้เล่นนะครับผม <laughs> เพราะโควิดนั่นเองนะครับผมนะก็อยู่บ้านนะครับดูช่อง BreeS Channel ก็ได้นะครับแทนการเล่นน้ำนะครับนี่ ขายเก่ง <laughs> นะครับก็ของฟรีก็คือมี2ชุดนะครับผมนะพี่จะแยกออกเป็น2ส่วนก่อนนะครับก็คือ ในส่วนนี้เห็นไหมวันที่5ถึงวันที่11นะครับก็จะมีในส่วนชุดนะครับของเซตของผู้หญิงนะครับผมนะแล้วก็มีตรงนี้เหมือนหน้าปะแป้งนะครับผมนะแล้วก็แว่นตากันแดดนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนตัวละครด้วยฟรีๆยกเซิร์ฟกันไปเลย นะครับก็จะเป็นในส่วนการประมาณเก็บว่าประมาณว่าแบบการเก็บโทเค็นมาแลกประมาณนี้นะครับในส่วนอันนี้ฝั่งนี้นะครับคือวันที่5ถึงวันที่11เมษายนนะครับเรามาดูในส่วน ฝั่งวันที่ 12 ถึงวันที่ 18 เมษายนกันบ้างนะครับผมนะว่าจะเป็นอะไรนั่นเองนะครับก็คือจะมีในส่วนท่าทางตัวนี้เป็นท่าทางสวัสดีหรือท่าทางไหว้นั่นเองนะครับไหว้แบบงามๆแบบประเทศไทยนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนผึกชิดตั้นรับกันไปฟรีเลยนะครับรับปันกันไปฟรีเลยนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วน skin ปืนกันด้วยนะครับโอ้โหดู skin ปืนแรกครับผมเรามาดู skin ปืนแรกคือ skin ปืนตัวไหนมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูมี4 skin ตามนี้นะครับมาอันนี้คือไล่รับถาวรเลยนะครับได้รับถาวรกันยกเซิร์ฟเลยนะครับในส่วน skin ปืนตัวนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับว่ามีกระบอกไหนบ้างนะครับมีกระบอกไหนบ้างเนาะ กระบอกไหนเรามาดูตรงนี้อาวุธนะครับผมกระบอกแรกเป็นกระบอกนี้ครับผมเป็นกระบอก สีชมพูแป๊บหนึ่งนะพี่หาก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะแป๊บหนึ่งนะก็มีแจกเยอะเลยนะครับผมในส่วน skin ปืนถาวรนะได้รับยกเซิร์ฟแบบนี่เอานี่เป็นกระบอกแรกเลยแล้วกันนี่เป็นปืนตัวนี้ครับผมอี โอ้โหเป็นสกานะครับผมสกาวอเตอร์นะครับผมหืออย่างเท่ถาวรนะครับยกเซิร์ฟกระบอกแรกนะครับผมเป็นกระบอกนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดครับผมยังมีอีกครับผมยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกเป็น XM8 ไม่ใช่สีนี้นะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับเป็นสีฉลามอ่ะสีเหลืองนี่กระบอกนี้ด้วยนะครับเป็นในส่วน M4A1 ถาวรนี่อีกกระบอกหนึ่งนะครับแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งเนี่ยเป็นกระบอกนี้นี่เป็น AK เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ฟรียกเซิร์ฟเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นXM8 XM8 นะครับผมสีเหลืองเนาะเดี๋ยวพี่เลื่อนหาก่อนนะครับเดี๋ยวน้องจะไม่เข้าใจว่าเป็นกระบอกไหนเดี๋ยวจะงงสับสนกันนะครับผมสำหรับของฟรีนะครับโอ้โหเยอะจริงไล่จนไม่หมดอ่ะบอกเลย <laughs> XM8 XM8 อยู่ไหนวะเนี่ยช่างมันเถอะแต่ว่าเป็น XM8 อ่ะสีนี่เจอละนี่ XM8 ฉลามเลยนะครับนี่เป็นไง อย่างเท่พี่มีแล้วนะครับผม พี่มีแล้วก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเป็นกิจกรรมนะครับเมษานะครับผมตรงนี้นี่ลืมชื่อละ <laughs> ออกมาแป๊บเดียวลืมชื่อกิจกรรมแล้ว <laughs> นี่นะครับผมเป็น Free Fire นะครับเมษานะครับผมมันศาสตร์ Day นั่นเองนะครับรับฟรีหมดนี่เลยหมดหน้าตักนี่เลยนะครับนี่ตามปกพี่เตบี้ขึ้นได้เลยนะครับผมยังไม่หมดแค่นั้นครับผมยังไม่หมดแค่นั้น ยังมี skin ปืนลูกซองถาวรอีกครับผมโอ้โหแจกยับยับสำหรับคลิปนี้แจกยับยับครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพาไปรับกันนะครับว่ารับยังไงนะครับมา เรามาดูในส่วนแรกกันเลยนะครับในส่วนแรกก็จะเป็นของฟรีในส่วนวันที่ 3 ถึง 4 เมษายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้เลยนะครับวันพรุ่งนี้วันนี้ <laughs> นะครับวันที่3นั่นเองนะครับเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับผมนะ ชมพร้อมกันถึง 300,000 คนดูรับฟรีไปเลยหมดนี่เลยทั้งชุดทั้ง skin Barrett ทั้งบัตรเป็นชื่อบัตรสร้างห้องนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับรับฟรีๆยกเซิร์ฟเลยได้รับการถาวรเลยนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนแรกนะอันนี้ส่วนแรกส่วนที่2ครับผมส่วนที่2ก็จะเป็นในส่วนวันอาทิตย์ที่4เมษายนนะครับผม4เมษายนเวลาเที่ยงตรงเหมือนกันเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรมนะครับยอดคนดูพร้อมครบนะครับพร้อมกันครบแจกไอเทมยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับก็จะมีในส่วน airboard นะครับมี airboard มีกระเป๋านะครับแล้วก็มีในส่วน skin ปืนนะครับเดี๋ยวพี่ขอดูรายละเอียดก่อนนะครับเป็น skin ปืนตัวนี้นะครับนี่แล้วก็หรือนะครับมีได้2อย่างเลยนะครับหรือเป็นตั๋ว EVO นั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการเก็บโทเค็นนะครับผม Garena นะครับเป็นการเก็บโทเค็นแดง Garena นั่นเองเพื่อจะมาแลกของรางวัลในส่วนเสื้อนะครับในส่วนกระเป๋าในส่วนแมสโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับในส่วนนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่สำคัญที่สุดก็คือวันที่3เมษาเหมือนกันเลยนะครับเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปรับเป็น skin ปืนนะครับ DTAC ถาวร XM8 ถาวรโอ้โหลูกซองม่วงถาวรนะครับง่ายๆเลยนะครับ GM จะสร้างห้องนะครับให้เราเข้าไปให้ทันนะครับผมใครที่รอบแรกเนี่ยก็จะเป็นช่องนี้นะครับรอบแรกนะครับก็คือ จะเป็นลูกซอง DTAC นะครับใครที่เข้าไวที่สุด 1-3 คนแรกได้รับเป็นลูกซอง DTAC ถาวรนะครับแล้วก็ 4-10 คนถัดมาเนี่ยก็รับเป็นลูกซองตัวนี้นะครับถาวรนะครับแล้วก็ระดับที่ 11 ถึง 48 รับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนรอบที่5เนี่ยเป็นลูกซองม่วงนะครับในส่วนรอบ2 3 4 ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยนะครับรับฟรีๆถาวรเลยนะครับมีลุ้นยกเซิร์ฟนะครับสำหรับกิจกรรมในส่วน skin ปืนในส่วนโซนนี้นะครับผมเนาะแล้วก็มีของยกเซิร์ฟเนี่ยตามที่พี่บอกไปเมื่อกี้เลยรับยกเซิร์ฟแน่นๆหนักๆเลยนะครับรับแน่นๆหนักๆเลยนะครับสำหรับของฟรีในวันนี้นะครับผมเวลาเที่ยงตรงมานั่งหน้าจอกันได้เลยนะครับมาดูและสดช่วยกันนะครับให้คนดูถึง 300,000 คนนั่นเองนะครับในส่วนการเก็บโทเค็นของ Garena World เนี่ยเราต้องดูใครดูมันนะครับเพราะว่ามันเป็นโทเค็นของใครของมันนั่นเองนะครับเข้าใจตรงกันนะเดี๋ยวน้องๆจะเข้าใจผิดนั่นเองนะครับเดี๋ยวน้องๆจะเข้าใจผิดนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับจะประมาณนี้สลับของฟรีกันยกเซิร์ฟแน่นๆหนักๆตามปกตรงปกทุกอย่างเป็นกิจกรรมสายฟรีแจกหนักที่สุดในรอบปีเลยนะครับในเดือนเมษายน GM ได้กล่าวไว้แล้วนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงที่พลาดไม่ได้ที่พี่บอกนะครับก็คือ GM บอกแล้วนะครับก็คือ เติมครบ 99 เพชรรับหมวกตัวนี้ไปเลยนี่นะครับก็เป็นภาพจากช่อง GM เลยต้องขออนุญาตกันด้วยนะครับผมนะที่นำภาพมาประกอบนะครับผมเนาะเป็นภาพจากช่อง GM กาโตะนั่นเองนะครับผมเป็นทรงเป็นหมวกตามนี้เลยนะครับเป็น รูปตามนี้มีสีน้ำเงินฟ้าสวยๆเลยนะครับนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยนะครับนี่แหละรับฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับเพียงแค่เติมนะครับเติมเท่าไหร่วะ99 เพชรก็เติม35 บาทหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่เติม ถูกแล้วเติม35 บาทนะครับก็รับหมวกไปเลยฟรีๆยกเซิร์ฟโอ้โหของฟรีเยอะจริงๆ <laughs> พูดมาซะเหนื่อยเลยเนี่ยฟรีเยอะจริงๆนะครับของฟรีเยอะจริงๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครอยากหาเพชรฟรีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยก็คือเว็บเติมเพชรเติมฟรี .com นะครับผมนะเว็บเติมฟรี .com เว็บที่สุ่มของรางวัลที่เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ปลอดภัยที่สุดในประเทศไทยเลยออกง่ายที่สุดในประเทศไทยด้วยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับมาบอกข่าวดีแค่นี้เลยวันนี้เท่านั้นนะครับผมนะวันที่3วันที่4ของฟรียับยับอย่าลืมมาดูไลฟ์สดช่วยกันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับขอให้ทุกคนได้รับของถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มาบอกข่าวดีประมาณนี้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ